Dolce Vita Dolce Vita วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านจากเครมาอิตาลี ช่วงนี้ที่เครมาฝนตกต่อเนื่องกัน สิบ วันแล้วค่ะ ปกติแล้วนะคะ ทุกๆปีเดือนมีนาเนี่ยจะสภาพอากาศค่อนข้างที่จะดีค่ะ แต่ปีนี้มาแปลก เดี๋ยวเรามาเดินทางกลับบ้านที่ประเทศไทยกันนะคะ คลิปต่อจากวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เที่ยวไทยกันค่ะ แป้งทำการแพ็คกระเป๋าเดินทาง สอง วันก่อนที่จะเดินทางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งน้ำหนักดูค่ะว่าน้ำหนักมันจะเกินหรือเปล่า รอบนี้แป้งเดินทางกับสายการบิน เอ ที เอ ค่ะ เขาให้น้ำหนักกระเป๋าทั้งสิ้น ยี่สิบสาม กิโล แล้วก็ carry on อีกใบหนึ่ง เจ็ด กิโลค่ะ ที่ชั่งน้ำหนักกระเป๋าเดินทางเนี่ยได้เป็นของขวัญมาค่ะ ก่อนหน้านี้ชั่งน้ำหนักยังไง ชั่งน้ำหนักด้วยการไปยืนบนตาชั่งชั่งน้ำหนักของตัวเองค่ะ รอบแรกเราก็ชั่งน้ำหนักตัวเองไว้ค่ะ รอบสองก็ยกกระเป๋าขึ้นด้วย แล้วก็บวกลบไปค่ะว่าน้ำหนักกระเป๋ามันจะเท่าไหร่ กำลังเดินทางไปที่สนามบินนะคะ ฝนก็ยังตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ สารถีของเราคือคุณพ่อเฟเด้นะคะ ขับรถมาส่งที่สนามบินเองเลยค่ะ ถึงสนามบินแล้วก็มาต่อคิวโหลดกระเป๋าค่ะ ปกติเราจะเช็คอินออนไลน์จากที่บ้านมาก่อนล่วงหน้านะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณเฟเด้เช็คอินออนไลน์ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าซื้อตั๋วไปไทย สามสิบ วันพอดีเด๊ะๆเลย เพราะว่าฟรีวีซ่า สามสิบ วันไป สามสิบ วัน ก็เลยต้องมาต่อคิวเช็คอินที่เคาน์เตอร์ค่ะ โดยปกติแล้วคุณเฟเด้เขาไม่ทานอาหารเช้านะคะ แต่พอจะไปไทย สามสิบ วันค่ะ ก็เลยมาล่ำลาครัวซองอาหารเช้าแบบอิตาเลียนซะหน่อย แป้งกับเฟเด้สั่งเป็นครัวซองไส้ครีมแล้วก็โปะด้วยผลไม้ค่ะ เพราะว่าราคา เจ็ด ยูโร
Gracias.
ส่วนเครื่องดื่มเนี่ยเป็นเอสเปรสโซ่มาคิอา โต
It's a little bit hot. I'm sweating.
ร้านคาเฟ่ร้านนี้เป็นร้านที่เปิดใหม่ค่ะ
You?
ชื่อว่าแอนโทนิโน เป็นร้านของเชฟชื่อดังค่ะ เห็นใน TikTok เขาบอกว่าอร่อย วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาลองชิม ครัวซองที่แป้งกับเฟเด้เลือกนี่ราคา เจ็ด ยูโรค่ะ แต่นอกนั้นก็แอบราคาสูงนะคะ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าจะทานเป็นขนมขบเคี้ยวแบบนี้ หรือว่าจะทานเป็นอาหารที่เป็นมื้อพร้อมเครื่องดื่ม
I like the airport in the morning because the staff, they are very fresh, they are very friendly.
Saw him on the T V sometime on
Ah, yeah, I ah, I know, I know. But he also go to the T V show, the one to visit the restaurant, right? I remember him. By the way, what is his name?
มีเวลาทานอาหารเช้าแค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ ต้องรีบมาที่ gate ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ boarding แล้ว มีใครเป็นเหมือนกันไหมคะ รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเลยค่ะ ที่จะได้กลับประเทศไทย มันอารมณ์แบบกลับบ้านกลับไปเจอเพื่อน กลับไปเจอสิ่งที่เราคุ้นเคย เอาจริงๆแล้วแป้งเห็นด้วยกับคำที่บอกว่า การมาอยู่กับการมาเที่ยวนี่มันต่างกันค่ะ เขาหมายถึงการอยู่อาศัยที่อิตาลีเป็นเวลานานๆ กับการที่มาเที่ยวอิตาลีแค่เป็นไม่กี่วัน เป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ถ้ามาแบบนักท่องเที่ยวใช้เวลาแป๊บเดียวมันจะรู้สึกตื่นเต้นกับวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบๆ แต่พอเราที่เป็นชาวต่างชาติย้ายมาอยู่ที่อิตาลีจริงๆเนี่ยกลับรู้สึกว่าบางอย่างมันไม่เข้ากับเราเลย คิดถึงครอบครัวคิดถึงเพื่อนมากๆค่ะ เรานั่งโซนข้างหลังนะคะ ก็เลยได้ boarding ก่อนค่ะ สบายหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้า boarding ก่อนเนี่ยเราจะมีพื้นที่ในการเก็บกระเป๋าเหนือศีรษะของเรา วันนี้ใส่เสื้อคอเต่านะคะ เพราะว่ากลัวเจ็บคอค่ะ รอบที่แล้วนั่งเครื่องมันอากาศเย็นมากๆ ขาแรกเนี่ย flight นี้เราจะบินจากมิลานค่ะ มาเปซาไปเปลี่ยนเครื่องที่อาบูดาบี เพราะว่าบินกับ เอ ที เอ ค่ะ ไม่ได้บินกับ Emirates ที่ต้อง ไปลงที่
Maybe they put some sign some system no for the
ดูไบ เราจะได้เป็นผ้าห่มค่ะ แล้วก็หูฟังที่ใช้สำหรับเครื่องเล่นบนเครื่องนะคะ แล้วเขาจะมี travel kit อย่างนี้ให้นะคะ ที่ปิดตาที่อุดหู แปรงสีฟัน ยาสีฟันค่ะ แล้วความโชคดีของ flight นี้คือที่นั่งตรงกลางคือนั่งสามค่ะ แล้วก็ไม่มีคนนั่งข้างๆด้วย ก็เลยขยับอีกหนึ่งที่มาเพื่อจะให้นั่งสบายขึ้น กิจกรรมบนเครื่องแป้งก็จะมีดูหนังฟังเพลงจาก iPad ที่แป้งโหลดมาค่ะ ดูหนังจบก็สลับฟังเรื่องผี The Ghost Radio ค่ะ ถ้าเป็นสายการบินแขกเนี่ยส่วนมากเขาจะมีเมนูข้าวนะคะ แล้วก็จะเป็นไก่ คุณเฟเด้ทานอะไรไม่ได้นอกจากขนมปังค่ะ แป้งก็เลยยื่นขนมปังจากถาดของแป้งให้อีกหนึ่ง ส่วนอาหารของเฟเด้เนี่ยแป้งก็บังคับให้เฟเด้สั่งเป็นข้าวกับไก่ไว้ให้แป้งทานอีกค่ะ เวลาเดินทางกับเฟเด้นะคะ ขึ้นเครื่องทีไรเนี่ยอิ่มท้องทุกทีค่ะ เพราะว่าได้ทานอาหารเบิ้ลสอง พอหนุ่มอิตาเลียนทานยากของเราเปิดคลิปมาก็ทานอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าใครบิน เอ ที เอ เนี่ยจะต้องมาเปลี่ยนเครื่องที่อาบูดาบีค่ะ และทุกท่านคะ
Yeah.
สนามบินเขาเปิดอาคารใหม่ค่ะ แล้วก็ renovate ใหม่หมดเลย นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาชม ค่ะ
Last time we also try to call him.
แอบอิจฉานะคะ อยากให้สนามบินที่บ้านเราเนี่ยปรับปรุงแล้วก็ renovate ใหม่ได้แล้ว เนื่องจากบนเครื่องไฟได้ทานอะไรไม่ได้นะคะ พอเหยียบถึงพื้นสนามบินปุ๊บเนี่ยก็เข้าร้านอาหารเลยค่ะ เดี๋ยวมารอต่อเครื่องอีก สอง ชั่วโมงกันนะคะ เดินเล่นแล้วก็แล้วค่ะ เวลาเหลือๆก็เลยมายืนออกกำลังกาย หนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะกลับไปขึ้นเครื่องเนี่ยแป้งจะพยายามไม่นั่งเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องไปนั่งบนเครื่องอีกตั้งหลายชั่วโมง นั่งเครื่องนานๆมันเมื่อยนะคะ เมื่อยตูดมากค่ะ และนี่คือ Airport Look ของแป้งนะคะ จะใส่เป็นเสื้อคอเต่าของ Uniqlo ค่ะ อวยยศให้มากๆ เพราะว่าใส่สบายเหมือนใส่ชุดนอนเลย กางเกงขายาวใส่ sneaker แล้วก็ทับด้วย blazer ค่ะ เพื่อจะได้ดูสุภาพ หลายชั่วโมงที่เรารอคอยก็มาถึงค่ะ สวัสดีทุกท่านจาก Bangkok Thailand ประเทศไทยของเราเนี่ยอบอุ่นเสมอนะคะ อากาศร้อนสุดๆไปเลยค่ะ สามสิบห้า องศาเสื้อคอเต่าร้องว้าวเลยค่ะ ทำการไปฝากกระเป๋าที่โรงแรมแล้วนะคะ มาถึงตอนเช้าค่ะ ยังไม่ถึงเวลาเช็คอิน และก็พาเฟเด้มาฝากท้องที่ร้านเทราเมน สิ่งแรกที่คุณเฟเด้มาถึงประเทศไทยก็คือจะทานอะไรร้อนๆค่ะ เป็นราเมนหรือว่าเป็นอาหารญี่ปุ่น มาถึงประเทศไทยแล้วแต่ยังไม่ทานอาหารไทย เลยค่ะ พุ่งตัวไปที่อาหารญี่ปุ่นก่อนเลย
If you are not pay, yes.
Mm.
Then I understand it's for too much for tuning.
Mm.
ระหว่างรอเนี่ยเขาจะมี snack ให้ทานค่ะ เป็น appetizer เป็นข้าวเกรียบกุ้งทอดแล้วก็ถั่วหิมพานต์ ถ้าร้านอาหารมี Open Kitchen แบบนี้เราจะชอบมานั่งที่บาร์ค่ะ ดูพ่อครัวแม่ครัวเขาทำอาหารกัน เขาก็จะตื่นเต้นมากนะคะ เวลาเรามานั่งให้ความสนใจดูตอนเขาทำอาหาร คลาสสิกราเมนของแป้งมาถึงแล้วค่ะ คุณเฟเด้ก็สั่งเหมือนกันค่ะ ดื่มคู่กับเบียร์เย็นๆ feel ทานราเมนในร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเชฟเนี่ยเป็นคนอีสานค่ะ ตอนแรกก็แปลกใจค่ะว่าฟังเชฟพูดออกได้ด้วย ฟังไปฟังมาอ๋อภาษาบ้านเกิดค่ะ คนอีสานเนี่ยความสามารถหลากหลายนะคะ ไม่ใช่ทำแค่ส้มตำอร่อย ยังทำราเมนอร่อยด้วยค่ะ เวลาเดินทางเนี่ย carry luggage หรือว่ากระเป๋าที่ถือขึ้นเครื่องแป้งเนี่ยจะใส่ของสำคัญใช่ไหมคะ ก็เลยต้องระมัดระวังหน่อยค่ะ เวลาเขาเรียก boarding ก็จะพยายามขึ้นเครื่องก่อนเพื่อที่จะได้วางกระเป๋าเหนือศีรษะของตัวเอง เวลาเครื่อง land เนี่ยก็ต้องรีบลุกค่ะ รีบจับกระเป๋าตัวเองก่อนที่คนอื่นเขาจะมาจับ แล้วกระเป๋าถือที่เราใส่กระเป๋าตังค์พาสปอร์ตโทรศัพท์ที่สอดไว้ใต้ที่นั่งก็เช่นกันนะคะ ถ้าคุณจะไม่อยู่ที่นั่งลุกไปเข้าห้องน้ำต้องเอาไปด้วยทุกครั้งนะคะ เป็นประสบการณ์ตรงนะคะ เพราะว่าเคยโดนขโมยมาแล้วค่ะ พักผ่อนนิดหน่อยอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกมาเดินตลาดจอร์จแฟร์กันค่ะ Night Market แห่งนี้นะคะ popular ในหมู่นักท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ รถทัวร์รถบัสจอดกันเต็มเลย มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้น การเดินทางก็เดินทางง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าติดกับสถานีรถไฟใต้ดินเลย นั่งจิบน้ำเก๊กฮวยเบาๆ ไม่ต้องไป rooftop ไม่ต้องเสียตังค์เยอะก็ mood ดีได้ค่ะ กลับไทยรอบนี้ยังไม่มีแผนว่าจะไปเที่ยวไหนนะคะ เพราะว่าพาเฟเด้กลับมาทำงานค่ะ เดี๋ยวแวะสารคามไปเยี่ยมพ่อแม่แล้วก็เที่ยวนิดหน่อย แป้งจะพาน้องไปเที่ยวไหนไปเปิดประสบการณ์ที่ไหนฝากติดตาม Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้งที่ประเทศไทยด้วยค่ะ